ถ้าเกิดว่า อยากกินของที่ที่บอกไว้
เล่นเกมกัน
เล่นเกมกันเพราะว่า
แต่ต้องสตาร์ทที่เดียวกันนะให้พร้อมกัน
เพราะพวกครู
อะไรอ่ะ
ก็อยากกินเหมือนกัน
วิ่งเหรอ
แสดงว่าทีมงานสั่งมาใช่ไหม
ใครใคร
ไม่
ไม่
พวกครูก็อยากกิน สลับปี้
อืม
แปลสลับปี้ให้พวกครูกินคนละแก้ว
เอาสี่แก้ว
ใคร ใครทำได้สูงที่สุด นั่นแหละ
จริงเหรอครับ
จึง
เอง
โอ้ยอยากเล่นอ่ะ
เอาสูงที่สุดนะ
อ่ะ
ได้
เออเราไปตั้งที่โต๊ะเดี๋ยว
แต่ต้องกดต้องกดทิ้งไว้ก่อน
ถ้าทำได้สูงที่สุดเราไปตั้งตรงโต๊ะเคาน์เตอร์นั่นน่ะ
ผมรู้สึกนี่คือแบบยาวเลยใช่ไหม
แล้วก็ไม่ได้กดนานแล้วด้วย
อืม
แล้วก็ตรงเคาน์เตอร์นั่นน่ะ
อย่างนี้คนกดที่หลังก็ได้เปรียบเลยคนกดก่อนก็ ละลาย
วัดไว้ก่อนก็ได้วัดไว้ก่อนก็ได้แหม
ไม่ดูไม่ดู
แก้วเดียวแต่ว่าสูงที่สุดใช่ไหมฮะ
แก้วเดียว
โอ้เดี๋ยววัดเลย
เออวัดไว้เลย
วัดเลยวัดเลย
วัดเลยวัดเลย
คือแบบตู้ Slurpee มันหมด
ไหนดูดิกี่นิ้ววัดเลยไหม
คนละแก้ว
ไม่ใช่
ฮะ
วัดกันมาหมดแล้วครับครู
จริงเหรอวัดอะไรอ่ะ Slurpee นะ
ยังไม่ถึงนี่เลย สเลอปี้ที่กดออกมา อะไร
นี่นะ
ไอ้โบ๊ทเดี๋ยวนอกบ้านถึงเจอกันเดี๋ยวเดี๋ยว
สีชมพูอ่ะ
ใช้จานได้เปล่า
เฮ้ยทำไมมัน
ไอ้แก้วดิ
แก้วแก้ว
มีแต่สีสีแดงอะครับครู
แก้ว
สีดำพัง
อืม
สีดำพัง
ก็ได้ก็สีแดงก็สีแดงทีละคนทั้งนั้นน่ะ
สีดำพังอ่ะ
สีแดงก็กดหมด
อันนั้นก็ทีละคน
งั้นผมไม่ขอขอเป็นคนสุดท้าย
ครูไม่มีแบบกติกาเหลือมาแบบห้ามทำหกอะไรเงี้ย
ห้ามน้ำหกไง
ห้ามทำหกห้าม ทะลักออกมา
ไม่แต่จริงๆ
ใช่
อะไรทะลัก
แล้วก็
อะไรทะลักเออ
กองนี่ก็
กูกูกองไม่เท่าไหร่กูกล้องเนี่ยผมเปิดเลี่ยนตลอดเลย
กูกล้องตัวเสริมลูก
อ้าว มีใครไปตรวจสอบไหมเนี่ยคุณครูอ่ะ
กูก็นั่งหมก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 
เฮ้ย
วิ่งมาด้วยวิ่งมาเร็วๆด้วยนะ
ไม่มีแก้วอ่ะ
เอาไปอยู่ตรงเคาน์เตอร์
แก้วทำไมสีดำถึงไม่ได้
เอาเหลือใบเดียวเหรอ
เหลือเต็มเลย ต้องกดทิ้งก่อนนะเพราะมันไม่แข็ง
เยอะจริง
มันไม่แข็งนะ
แข็งป่ะ ก็ต้องปั่นให้แข็งก่อนน้ำอ่ะ
มันต้องปั่นอย่างนี้นะ
ใช่
อ๋อไม่มาเล่นเหรอ
ผมว่าปิดบ้านกูกองมีเล่น
มีมีไอติมที่มันปั่นแบบนี้เหมือนกัน
ไม่มี
มี
โอ้ my god
มีแต่อย่างนี้
ใช่แล้วเวลาเขาจะเอาขึ้นมาเขาจะ
เออใช่
แล้วดึง
อะไรหรอ
ก็ต้องอย่างนี้ก่อน
ขึ้นมา
เออ
จริงๆก็ต้องอย่างนี้ก่อนเคยเห็นปะ
ได้
ถ้าอย่างนี้ก่อนแล้วบัวขึ้น
อะไรเนี่ย
เบนซ์แลดูถนัดเนาะ
อ้าวไม่ได้เคยกินเลย
แหมริว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่คุณนิด
กุดเลยไง
มันจะหก
พูดว่า
กุดนะ
ขุดเลยต้องเคาะเคาะ
คืออะไร
อะไรกุด
เอ้ยเอ้ยเอาใหม่
ไม่ทำเป็นไม่รู้อ่ะมันไม่มีได้ไง
เอ้า อะไรของแกเนี่ย
ไม่อันนี้กดทิ้ง
รู้นะ
รู้นะ
ไม่ไม่มีไอติมไม่เคยกิน
นี่กดทิ้งขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ครับทิ้งอันนี้ทิ้งอันขออุ๊ย
เวทมากเลยเพื่อน
ขอปาดออกหน่อย
อร่อยมาก
อันนี้ทดสอบทดสอบ
มันสบายอ่ะ
ไม่รู้ว่าเขาไปซื้อมาที่ไหนกูพูดอะไร
อร่อยอ่ะ
โอ้โหผมไม่เคยกด Slurpee ที่ไหนเลยอ่ะ
ยังก็ไข่ปลา
ต้องพวกแบบกินเกียนถึงจะเก่ง
อร่อยจัง อ่ะ
ไม่ต้องมีเม็ดที่ไหนอะ
ไม่มีไง
โรงแรมแบบฟิตเนส
ไอ้เรา
อะไรนะ ฟิตเนส
กล้อง กล้อง มันต้องกำหนดเวลาด้วยไม่งั้นมันช้าดีไหมไม่มันก็กดอยู่นั่นนะไม่เสร็จสักทีอ่ะ
ใช่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอานับ
เอานับหนึ่งถึง
นับหนึ่งถึงสิบ
นับหนึ่งถึงสิบอ่ะ เอานับนับหนึ่งถึงสิบ เอาแล้วพร้อมยัง พร้อมยัง
มดมันกดแล้วอะ
มด
ฮะ
นี่คือทำอะไรอยู่ สอง
กดอยู่
เอาแก้วใหม่เลยพี่โบ๊ท
ไป
ไม่เปิดทีเดียวเหรอ ไม่เปิดทีเดียวให้สูงที่สุดเนี่ยเหรอ
ไม่ได้ ทำไม่ได้
ทำไม
พัง
แกทำพังใช่ไหม
ไม่ ไม่ขึ้นไปไหนเลยอยู่ที่
ไม่ใช่ก็อันนั้นแหละได้แค่นั้นก็คืออันนั้นเอามา
ทุเรศกูอย่างนี้เรียกกดไม่ได้
เขาให้ได้สูงที่สุดเหรอครับ
มาอย่างนั้นแหละ
ใครสูงกว่าเพื่อนคนนั้นชนะ
มันหก ต้องใส่อันนี้ครับ
ไม่ใช่
กูฟังพูดผิด
ต้องใส่อันนี้
คิดว่าสูงกว่า
อะไรเขาให้ใส่ถ้วยนี้
ใครยาวกว่า
การบินไงครับ
เขาให้ใส่ถ้วยนี้
นะนี่มันจะ
อย่างนี้ต้องวัด
กว้างขึ้น
เขาให้ใส่ถ้วยนี้
โอ้โหก็แพ้แล้วเนี่ย
ผมไม่เกงมันหมด
ได้แค่นี้ใช่ไหม
คนกดข้างหลังก็ได้เปรียบ
เด็กบ้านนี้ที่เป็น
เอาเร็วใครอ่ะ
เพราะไง
มีใครตอบเปล่าโบเสร็จแล้ว
เอาเร็ว
ไปแล้ว
ไป เดี๋ยวไปชน
ของแกอะไรรางวัลแก
พิซซ่า
โอ้อดว่ะ
พี่โบ๊ททำอะไรอ่ะ
ไม่ใช่นี่ทิ้งนี่กดทิ้ง
อ่ะอ่ะเอาไงเนี่ยเอาไงเนี่ย
เอาจริงแล้วมา
อ่ะมาอ่ะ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 
เปิดไปของเบส
เดี๋ยวอ่าเบนก่อนเดี๋ยวพี่ต่ออันนี้กดทิ้งให้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกี่นาที
เร็ว
พี่ก้อยกี่เก็บเวลาด้วยกี่วิ
สิบวิสิบวิครับ
ให้กี่วิ
ไปไปอยู่ตรงนั้นไหม
แปดแล้วแปดแล้ว
สิบวิ สิบเหรอ
สิบเอ้า
อ่ะเริ่มไป
สองสามสี่
ตาย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ทุเรศเบน
สิบ
หมดหมดหมด
พอหมดเวลา
หมดเวลา
โอ้ มันเหลวมากเออแล้วพี่คนแรกมันเหลวเห็นไหมมาตาพี่
ไม่ โอ้ยสิบวิมันน้อยไปครูมันไม่สะใจเลยอ่ะ
เอาตรงเมื่อกี้อะ
เฮ้ยผมสูงกว่าเบน ผมสูงกว่าเบนเบน
ไอ้เบนขี้โกงอ่ะ
มา ตั้งไว้
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วเบนเบนมั่วมั่ว
พอแล้วหมดเวลาแล้วอย่ามาติ๊กอย่ามา ที่โกงอีเวนที่โกง
ขอขอมั่ง
เออพี่โกง
มานับให้ผมครู
เอาไปตั้งตรงเคาน์เตอร์ด้วย
ไอ้เบนขี้โกงอ่ะ
กล้องดูดูความสูงเลยนะ
เนี่ยดูดินับของพี่โบ๊ทเลยเนี่ย
โบ๊ทด้วย
บอสทำไมมันอยากจะไม่อยากอะไรมันกดกันมั่วมากเลยอ่ะ
อ่ะมันยังไม่ได้นับเลยโบ๊ทเอาใหม่
หมดเวลา
ได้
นั่น
เอานะ
เป็นไง เป็นไง
เอาไปเลยเอาไปเอาไปนั่นแหละดูดดูด
เอาแล้ว เอาไปวางเอาไปวาง
เอาไป
เอาไปวาง
เอาไปวางเดี๋ยวนี้ไป
เอาไปวางเอาไปวาง
เอาไปวางตรงนู้น
มันก็เลอะ
ถ้าหกก็คือแพ้หกคือแพ้หกคือแพ้
นี่นี่นี่
โอ้ยเย็นเย็นเย็น
ไม่ไงนั่นเบนแพ้แล้วอ่ะ
เอาไปพี่แม็ก
มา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 วายใครจะไปกินละเค็มขนาดนี้
เอาเลยนะ
นะนะ
ยังไม่กูกิน
เอาเอา เอา หนึ่ง
ไม่หลงกว่าเบน
สอง
ไม่จริง
สามสี่ห้า
ที่แม็กกดเป็น
หก
เจ็ด
เจ็ดแปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
โอ้
โอ้
คนกดหลังๆก็มันแข็ง
ไม่คนกดหลังๆมันมีประสบการณ์
พี่มันแข็งจริงคนกดหลังๆดูสีดิสีอ่อนเห็นป่ะ
มันเป็นน้ำมันนะไม่สูงกว่าแต่ว่าสะอาด
หนึ่งสอง
ไป
หนึ่งสองสามสี่
ไม่เอา
ห้าหกเจ็ด
ไม่ได้
ไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไอ้ครบแล้ว
กดเล่นเฉย
ไอ้เบนซ์โอ้ยชนคุยเบนซ์ชนผมอ่ะแตกเลยอ่ะ
เอาไปดิยางคนละแตกเอาไป
อ้าวสี่แก้ว
แตกเลย
ไม่ใช่อย่างนั้นมันแตกแบบ
แตกเลย
ไปดูในเว็บอ่ะมันกดแบบเนี้ย
แบบแล้วอ่ะ
ถูมันวูบเป็นก้อนก้อนโคตรเก่งนะ
ใครอ่ะแก้วแรกอ่ะ
โอ้เบนซ์เล่นว่ะเปลือง
มานี่ไงมาเร็ว
วางไว้นั่นเลยเบนซ์
ยัง
เอาใหม่ได้ไหมอ่ะที่โดนชนอ่ะ
ของผมสูงสุด
คืออยากกินเนี่ยแต่กินไม่หมด
ไอ้บอสไม่โกง
โกย
โบ๊ทโบทโกย
อาใครได้
บอสมาถึงตรงนี้แล้วบอสทำนี้
มันโหด
อันเนี้ยอ้าว
ใครสูงสุด
แล้วอ่ะ
อันนี้เหมือนแง่งอะไรเลยอ่ะ
ก็นั่นแหละ
ของใครนี่ใคร
ของผมเอง
โอ้ทำเหมือนกันเลย
ไอ้นี่
อะไรนะ
แพ้แล้วนี่ก็แพ้แล้ว มันโหดอะครับ
ในเว็บในเว็บผมเคยเห็นคนกดอย่างเงี้ยกดได้ไง
อันนี้อันนี้เขาเคาะปัก
อันนี้ของใคร
ไอ้เบนซ์ไอ้ขี้โกง
เบนเบนเบนไปนั่งเล่นหน้าสระน้ำไป
จริงจริง
ยกเครื่องไปด้วย ยกเครื่อง
ยกเครื่องมานั่งเล่นหน้าสัตว์
ไม่พอใจอ่ะ
ไม่พอใจ
อะไรไงเนี่ย
คอมเมนต์ชนะอยู่ดีอ่ะ
เออคอมเมนต์ชนะอยู่ดี
ของพี่แม็กกันไหนนะ
แต่ว่าใครบอกว่าใครหกใครหกคนนั้นก็แพ้
ต้องหกพื้นที่หกพื้นตรงนี้ไม่เป็นไร
เหี่ยวเหี่ยวอ่ะ
เมื่อกี้
มีการหยดลงมา
หกพื้นถ้าหกพื้นแสดงว่าเหนียวไม่ดี แต่นี่โอเค
นี่มีแง่งขึ้นมา
ผมไม่งั้นเปิดเต็มที่แล้วเมื่อกี้
จานนี้ก็สูงอยู่ดีนะเนี่ยใช่อันนั้นอันนั้น
ของใครเนี่ย
โบ๊ท
เบนซ์ของเบนซ์
เบนซ์เบนซ์กินอะไรอ่ะเบนซ์ชนะเบนซ์เว้ย
ได้กินอะไรวะแซ่บแล้ว
กินอะไรเออวิ่งแรกเว้ย
เออ
ได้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 ตลาดให้
ใช่ไหม
เดี๋ยวให้แม่บ้านแม่บ้าน
แม่บ้าน
กินครับผม
ครูครูคะ
กินเลย
อะไร
ด้วย
อะไร
ของพี่โบ๊ทอะกู
ไม่จริงไม่จริงคุณเลย
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
ใครอ่ะ
เบนครับ
ไม่กินของผมเหรอ
เปล่า
อันไหนของโบ๊ทอันไหนของโบ๊ท
ของผมอร่อย
ไม่ได้ปาดเลย
ของผมไม่ต้องเติมเกลือ
โบ๊ทต้องงูปาด
เปล่าเปล่าครับ
เฮ้ยเต็มมือเลย มันเอามือปาดโกยขึ้นมา
อย่างนี้เลยกูแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย
ดีงาม
มันต้องมันต้องเคาะนี่
นี่เหรอที่ครูหัวเราะกัน
เออลืม
หัวเราะทำไมอ่ะ
เห็นครูหัวเราะกัน
บ้าคนละเรื่องไม่ได้หัวเราะเรื่องนี้
พี่แม็กทำไมทำแบบนี้
ชอบด้านหลังอ๋อไม่ฮะ
ฮะ
ไอ้พวกนี้
เดิน
น้อยแน่
แม็ก
จะออกจากบ้าน
ทีหลังอย่าเล่นกับเพื่อนแบบนี้
ปล่อยของกัน
ให้เล่นกับ
ใหญ่ แก
วาน
อย่าเล่นกับเพื่อนอย่างนี้
เฮ้ย
ต้องเล่นกับครูเข้าใจว่า
วันศุกร์เราต้องกลับมา ศุกร์เราต้องกลับนี่อีกเหรอ ไป blocking เราต้องกลับมาเนี่ย
ไปพวกเรา
ไม่ดีเล่นกับเพื่อนอย่างนี้ไม่ดีไม่ดี
blocking แต่กี่โมง
พวกเรากลับ
ควรเล่นกับครูเท่านั้น
สไตล์ไอคอนมา
ผมไม่อยู่กับคุณ
ใครมาครับ
ครูก้อยครับไป blocking ที่นู้นเสร็จกี่โมงเหรอครับ
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดมา จริง
เขาให้บอกเวลาเหรอ อ๋อเหรอโอ้ยมาหลอกถามฉันเหรอแก
อ๋อแต่แต่มีปีปีสิบอ่ะ
พี่เบิร์ดโทรมาอยากรู้ว่าเย็นไหม
ที่พี่เบิร์ดโทรมานะใช่ ปีสิบพี่เบิร์ดโอ้ตั้งหลายปีพี่เบิร์ดโทร
ไปกี่โมงยังไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้
มา
ไปเช้าไง
ไปเช้าเสร็จเย็นไหมฮะ
ไปเช้าเลยไม่เดี๋ยวเช้าออก
ไปเช้าเสร็จเสร็จวันเสาร์อ่ะ
อย่ามาโนอย่ามาโน
เสร็จวันเสาร์
เออ
ดึกดึก
ก็บ้าแล้ววันศุกร์ต้องมาเล่นละครอะไรไม่เหรอ
พระพระอาทิตย์พระอาทิตย์ตกแต่ว่าไม่ดึกมาก
ก็คิดดูตอนเรา block blocking blocking reunion นะ
พระอาทิตย์ตกแต่ไม่ดึก
นาน
แต่นั้นมันคนเยอะ
มาก กินไป
เฮ้ยอย่าทุเรศ
ไป
พี่โบ๊ทมา
ถึงโดน
สงสาร
ชอบกันเร็ว
เลยดิ
ไม่พี่ไม่กินพี่ไม่อยากกิน
ไม่ดึกมากมด
เอาไปครูกลับบ้าน
ครูอ่ะผมฝากเอา
สงสาร
ล้างก่อน
ไปให้พี่
พี่เหมือนกัน
ประมาณใกล้ข้าวเย็นคุณ
ทีมงานด้วยได้ไหมอ่ะ
เอาไปทิ้งดิ
อ่ะโอเค
วิงแซบก็ได้อร่อยมาก แต่ขอบชีส
เฮ้ยหูยอย่าง
พี่มันมดขึ้นเอากระดาษทิชชู่มาหน่อยดิ
ไอ้นี่อร่อยสุดอ่ะตั้งแต่กินมา
องุ่นไหมครับ
ที่นี่องุ่นอร่อยอร่อยอันนี้ยังไม่อร่อยอร่อยมากเพราะว่าแต่มีวันนั้นกรอบ